อีกไม่กี่ชั่วโมงเราก็จะรู้แล้วนะครับว่าใครจะเป็น MissGrandThailand2023 ตลอดระยะเวลาการประกวดเวทีแกรนด์นี่ได้เรียกว่าครองพื้นที่สื่อนะครับเพราะมีกระแสดราม่ารายวันเลยก็ว่าได้ทั้งจากเจ้าของเวทีอย่างพี่ณวัฒน์ อิสระไกรศรีแล้วก็นางงามที่เข้าประกวดในเวทีนี้ดราม่ารายวันนะครับจนเป็นข่าวเป็นอะไรข่าว คราวเยอะแยะแกรนด์ก็ต้องกระแสครับอย่างที่เจ้าของเวทีเขาบอก แต่ในโลก Twitter ก็วิพากษ์วิจารณ์นะครับในโลกออนไลน์เนี่ยติดแฮชแท็กแบนมิสแกรนด์กันขึ้นอันดับหนึ่งเหมือนกันในโลก Twitter ขณะที่นี่อีกไม่กี่ชั่วโมงนี้จะมีการประกวดขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการดูดวงเปิดไพ่ถ้าจำกันได้สำหรับสาวเชอเอมบอกว่าไหนเวทีบอกเป็นประชาธิปไตยไงเขาไม่อยากดูดวงไปบังคับเขา ยัดเยียดความคิดเขาหรือเปล่าและเคลมว่าเป็นเวทีเบอร์หนึ่งเนี่ยนางงามเนี่ยต้องมาขายน้ำพริกอีกโอ้โหนี่อย่างที่เนี่ยครับหนักเลยนะครับผู้ชมครับหลากหลายดราม่าที่เกิดขึ้นในเวทีมิสแกรนด์ครับแน่นอนว่า ทางด้านบอสณวัฒน์เนี่ยมีการออกมาเปิดเผยแล้วนะครับดราม่าที่เชอเอมเขาไม่ดูดวงแล้วก็ขอวางไมค์ใส่หน้าเนี่ยบอกว่าผู้สอนไปในการไลฟ์จนเป็นดราม่าเกิดขึ้นเนี่ยทางด้านบอสณวัฒน์เนี่ยออกมาเปิดเผย บอกว่าการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์เนี่ยเป็นการประกวดเพื่อหาคนพร้อมใช้ครับและก่อนจะเข้ากองเนี่ยก็มีการเซ็นเอกสารสัญญาในกฎข้อที่8เนี่ยระบุไว้ว่าเป็นการยอมปฏิบัติทุกกิจกรรมที่กองประกวดต้องการซึ่งสาวเชอเอมก็ยอมปฏิบัติทุกประการ เซ็นเอกสารเองยืนยันว่าไม่ทราบมาก่อนว่าเชอเอมเนี่ยนับถือศาสนาคริสต์ เรื่องการดูดวงเนี่ยถ้าน้องบอกว่าไม่ทราบถือว่าน้องบกพร่องในการทำหน้าที่เพราะทั้งใน Facebook ในกลุ่มนางงามผมก็เป็นคนแจ้งด้วยตัวเองและทีมงานก็แจ้งการทำงานทุกอย่างมีระบบหมด สิ่งที่ทำให้ชาวเน็ตส่วนใหญ่ไม่พอใจครับคงเป็นช่วงที่บอสณวัฒน์ออกมาสัมภาษณ์สื่อมวลชนคือมีการโชว์ภาพสำเนาบัตรประชาชนของสาวเชอเอมแบบไม่เซ็นเซอร์ข้อมูล เพื่อจะยืนยันคำพูดว่าไม่รู้มาก่อนว่านับถือคริสต์เพราะในบัตรประชาชนเนี่ยไม่ได้เขียนบอกไว้นี่ แถมยังตอบโพสต์แฟนนางงามแบบเจ็บแสบว่าคนโพสต์นี่ถามจริงๆลืมตาดูหรือหลับตาดูผมรู้กฎหมายผมเอามือบังหมดเดี๋ยวผมไปหารูปแคปมาให้ครับเป็นแค่การยืนยันว่าไม่ได้ลงศาสนาในบัตรประชาชน ผมจึงไม่ทราบ จนกระทั่งล่าสุดในโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์กันไม่จบครับมีแฟนนางงามจำนวนหนึ่งเรียกร้องติดแฮชแท็กแบนมิสแกรนด์เพราะดราม่าที่เกิดขึ้นไม่ใช่ครั้งแรกส่วนมากดราม่ามักจะเกิดกับเจ้าของเวทีด้วยชาวเน็ตเขาว่ากันแบบนี้นี่ครับขณะที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักแต่เดี๋ยวเราก็จะทราบแล้วครับว่าใครจะเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์2023 คนต่อไปคุณผู้ชมแฟนนางงามเคาะใครไว้บ้างครับและเชียร์ใครไว้บ้างว่าจะคว้ามงกุฎ top 5 top 3 หรือว่าเต็งหนึ่งในการที่จะครองมงกุฎครั้งนี้ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ